ครั้งแรกที่เจอน้องท็อปนะคะเขาก็มาคน ไหนที่เห็นน้องท็อปแล้วไม่จดจำน้องท็อปเนี่ย น่าจะมีน้อยมากเพราะว่าน้องท็อปเขาจะมีความโดดเด่นของเขาอยู่ หลายอย่างพอ เดินผ่านหน้าปั๊บแวบเดียวเนี่ยถ้าเจอเขาอีกเนี่ยทุกคนจะต้องจดจำน้องท็อปเพราะว่าเขาจะมีลักษณะเด่นของเขาในตัวทั้งเรื่องของบุคลิกทั้งเรื่องของการพูด ท่าทางโดยเฉพาะเวลาได้มาอยู่ใกล้เขาเนี่ยอุปนิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นที่ประทับใจเพราะอย่างอื่นที่ทางผอสวทสุภาพก็พูดไปแล้วพี่ชัยพี่อุดก็พูดไปแล้วทุกคนเนี่ยก็จะพูดเหมือนกัน ก็มีความรู้สึกเช่นนั้น ถึงแม้จะไม่ได้คลุกคลีอยู่กับน้องท็อปแต่ว่าด้วยความที่เวลาเขาไป เขาก็จะแวะไปด้วยความที่ท่าทางอ่อนน้อมพูดจาทักทายมีกี่คนอยู่ในห้องเขาก็จะไหว้ไปทุกคนคนที่นั่งอยู่ไม่ตอบรับไหว้เขาไม่อะไรเขาก็ไม่สนใจเขาก็จะไหว้ไปทุกคน บางคนที่ไม่รู้เขาก็จะไหว้หมดสวัสดีเขาจะเอ่ยชื่อทุกคนสวัสดีพี่แต้วสวัสดีพี่อูสวัสดีพี่อ้อยเขาจะ เอ่ยชื่อทุกคนที่อยู่ในสำนักงานเวลาเขาเข้าห้องสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปกติทุกคนเนี่ยเขาก็จะสวัสดีค่ะสวัสดีครับก็รวดเดียวเหมือนนักมวยไปเลยแต่น้องท็อปเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นของเขาสวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีคือใครนั่งอยู่เขาจะเรียกชื่อทุกคนแล้วก็จะเดินไปที่หน้าไม่ใช่อย่างเป็นเราเราพอถึงที่ห้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับทุกคนเราก็จะทำแบบนั้นแต่น้องท็อปจะต้องเดินไปที่หน้าโต๊ะสวัสดีค่ะพี่อ้อยสวัสดีค่ะพี่คนนั้นสวัสดีตรงนี้นี่คือความน่ารักของของน้องท็อปซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาแล้วเวลาเขาเดินผ่านเนี่ยเขาก็จะเดินไปแบบสง่าเวลาคนเห็นเขาก็จะจำได้ว่าเอ๊ะคนนี้คือใครนะคะแล้วก็รู้สึกประทับใจน้องท็อปแต่วัน เอ่อเห็นเขาครั้งแรกที่เขาไป ที่ห้องสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเพื่อไปพบท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเราก็รู้ว่าเอ๊ะน้องคนนี้นอกจากที่เขาจะจุดเด่นแล้วเนี่ยเวลาได้มีโอกาสทำงานกับเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงใจ ตอนแรกก็มองว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่คนกรุงเทพนะเขาก็แต่พอมองมองไปแล้วจริงๆแล้วมันเป็น เป็นบุคลิกของเขา โดยเฉพาะได้เห็นทุกคนมาพูดถึงเนี่ยเออเหมือนที่เราคิดแต่แรกเราก็ไม่อยากพูดเพราะว่าเราไม่ได้ใกล้ชิดกับเขาแค่เห็นแวบๆเนี่ยเขาจะแกล้งทำหรือเปล่าเราก็นึกอยู่ในใจว่าเออเนาะเด็กคนนี้ทำไม เป็นแบบนี้เหมือนที่เราคิดแต่เราก็ไม่กล้าพูดพอได้ยินพี่ชัยพูดผอสวทสุภาพพูดเอ๊ะมันโดนใจเราเลยเพราะเราก็มีความรู้สึกแบบนั้นกับน้องทั้งๆที่เราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับน้องเลยเจอกันเฉพาะ ทำงานร่วมกันนิดหน่อยแต่เขาจะเป็นคนที่มีมารยาท เป็นคนที่มีมารยาทความเป็นผู้ดีของเขาคือหนึ่งการมีมารยาทนี่ถือว่าสุดยอดของการเป็นคน คุณจะจบจากไหนมาจากที่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณเป็นคนมีมารยาทถือว่าคุณสุดยอด น้องท็อปเวลาเขาจะอะไรเนี่ยเขาจะบอกพี่อุ๊ <coughs> เขาจะบอกพี่อุ๊ ขออนุญาตสอยอันนั้นของพี่ขออนุญาตเขาจะเป็นคนขออนุญาตทุกครั้งซึ่งเรามีความรู้สึกว่า เขาไม่จำเป็นต้องขออนุญาตก็ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอาออกไปนี่ถือว่ามันเป็นสาธารณะแล้ว คุณจะสอยเอาไปคุณจะหยิบเอาไปตรงไหนเราเราไม่ได้เราไม่ได้ใส่ใจเพราะเราถือว่าเราคือหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์เวลาเราเผยแพร่หรือเราเอาอะไรออกไปเราถือว่าชิ้นงานของเรานี่คือสาธารณะคุณจะไม่บอกเราก็ได้แต่ด้วยความที่น้องท็อปเป็นคนมีมารยาทก็ยังนึกในใจอยู่นะว่าเออ ทำไมเขาเป็นคนที่มากด้วยมารยาทที่เป็นเรื่องที่น่ารักซึ่งบางคนเนี่ย เขาก็ไม่ได้นึกถึงตรงนี้แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้น้องเป็นคนมีมารยาทในเรื่องนี้เพราะว่าเราถือว่าของเราเป็นสาธารณะแล้วใครจะหยิบจะสอยไปเราดีใจด้วยซ้ำที่มีคนเอาของเราไปเผยแพร่แต่น้องท็อปจะไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะ หยิบโทรศัพท์แล้วก็ขออนุญาตเราบอกน้องท็อปไม่ต้องขออนุญาตไปได้เลยขอบคุณมากค่ะพี่แต่เราเข้าใจว่าบางทีเรายังเป็นคนไม่มีมารยาท เห็นของคนอื่นของเขาที่มันเราก็นึกว่าอ๋อเขาเป็นสาธารณะเราก็ไปหยิบของเขามาใช้ เลยลืมไปไม่ขออนุญาตเจ้าของเขา เราก็ยังบอกอ๋อเป็นการเสียมารยาท พอเห็นน้องท็อปอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาเริ่มว่าต่อไปเราต้องเป็นคนมีมารยาทเหมือนน้องท็อปแล้วนะ อันนี้คือจุดหนึ่งที่เราได้ข้อคิดจากน้องท็อปว่า เขาเป็นเด็กเขายังมีมารยาทในการที่จะขออนุญาตบางทีเราเออ เกิดซะนานบางทีเราก็นึกคิดอย่างเราว่าเออมันเป็นสาธารณะแล้วเราจะไปเอามาใช้นึกว่าเขาคิดเหมือนเราไปหยิบของเขามาใช้โดยที่บางครั้งก็ลืมขออนุญาตเจ้าของผลงานเจ้าของชิ้นงานอันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องขอขอบคุณน้องท็อปที่ทำให้เรารู้ว่าเออจากนี้ไปนะเราจะต้องเป็นคนมีมารยาทบ้างรู้จัก ขออนุญาตเจ้าของชิ้นงานบ้างอันนี้น้องท็อปนะคะก็สุดท้ายก็ขอให้น้องท็อปมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพราะน้องเขาอายุยังน้อยแล้วก็มีความเก่งมีความกล้ามีความสามารถเรียนรู้งานได้เร็วมากแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะคะแม้ว่าจะอยู่กันแค่สองปีก็พี่อุดน้ำตาร่วงนะคะคนที่ทำให้พี่อุดน้ำตาร่วงแสดงว่าสุดยอดไม่ใช่ธรรมดาเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องท็อปนะคะมีความโชคดีตลอดไปฝากไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าลืมหนองบัวลำพูเด้อ